ช่องทางสร้างรายได้ใช้เงินทำงานแทนคุณ วันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ อันแรกคือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจจะเป็นตู้หยอดเหรียญเกี่ยวกับเครื่องดื่มกาแฟอะไรแบบนี้เป็นต้น หรือถ้าเป็นใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะเป็นนะคะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญหรือจะเป็นน้ำดื่มหยอดเหรียญที่เราเห็นกัน สามารถสร้างเงินได้นะแบบเป็น passive income ได้ทุกเดือนดีอย่างดีเยี่ยมทีเดียวเชียวแหละนะอันที่2เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอสังหาปล่อยเช่า ถ้าวันนี้ท่านใดที่มีอสังหาอยู่แล้วนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดนะหรือจะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ก็สามารถมา renovate นะทำใหม่ตกแต่งใหม่สวยๆงาม ก็ปล่อยให้ผู้คนนั้นเช่าก็จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนนั่นเองนะคะ และอันที่3เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการถือครอง หุ้น ต่างๆในระยะยาวนั่นเองนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะหุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนนะ ก็สามารถมีเงินปันผลนั่นเอง ก็สามารถทำให้เรานั้น มีเงินที่จะงอกเงยขึ้นมานั่นเองนะคะ และอันที่ 4 เป็นในเรื่องของสินทรัพย์ที่ให้กระแสเงินสดยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาแบรนด์เนมนะคะซึ่งซื้อมาแล้วราคาไม่เคยตกนะคะแต่จะมีสร้างราคาที่เขาเรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะซื้อมาแล้วก็สามารถขายต่อในราคาที่นะมีกำไรเพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นหลักหลายแสนเลยทีเดียว จะบอกว่า 4 ช่องทางนี้มันสามารถนะทำเงินให้คุณนั้นได้เป็นอย่างดี นี่เป็นสาระความรู้และเกร็ดความรู้นะคะที่ควรมาแบ่งปันวันนี้ทุกคนนะคะถ้า เขาเรียกว่าอยากจะมีช่องทางรายได้เพิ่มใหม่ๆ 4 ช่องทางนี้เป็นอะไรที่บอกเลยนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับใครด้วยนะ ติดตามกันนะคะ จะมีสาระดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวัน และวันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาอยากจะบอกว่าตามวิกฤตเป็นอย่างไรนะจะโควิดหรือสถานการณ์อย่างไรก็แล้วแต่ การลงทุนยังคงเป็นไปนะเรื่อยๆนะคะก็จะมีนักลงทุนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน ก็สามารถไปติดตามครูอัยย์ได้ที่เพจครูอัยย์อสังหานะคะ ก็จะมีอสังหามากมายนะบ้านคอนโดที่ดินโรงแรมนะโกดังสินค้าหรือสนามกอล์ฟให้ทุกคนนั้นได้เลือกดูว่าวันนี้สนใจที่จะลงทุนในประเภทไหน ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ และอีกหนึ่งบริการที่ช่วงนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของสภาพคล่องของเงิน ให้กับใครหลายคนได้เป็นอย่างดี ถ้าวันนี้ท่านใดที่มีที่ดินนะสวยๆบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลยินดีรับจำนองหรือว่าขายฝากนะคะที่ดิน ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทักทายกันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ และคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ